อย่าโพสต์ลงสื่อโซเชียลนะคะ เพราะว่าการที่เราคิดอะไรได้ใหม่ๆ เรานำเสนอไอเดียของเราสู่โลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้ทำลายความใหม่ค่ะ ความใหม่มีความสำคัญในคุณสมบัติของการขอรับสิทธิบัตรเลยนะคะ สิ่งประดิษฐ์ที่จะขอรับสิทธิบัตรได้จะต้องมีความใหม่ มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น และสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากผู้ประกอบการรายใดมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยใหม่ยังไม่มีใครซ้ำแน่นอนในท้องตลาด หรือนักประดิษฐ์ที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์หรืออุปกรณ์ใดๆใหม่ๆขึ้นมา หรือสูตรผสมอะไรใหม่ๆขึ้นมา ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งนำไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะถ้าหากว่าขาดคุณสมบัติความใหม่ไปแล้ว ความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะคิดค้นสิ่งใหม่ออกมาได้เนี่ย มันก็สูญสลายหายไปเลยนะคะ ข้อนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ใจเย็นๆลงสักนิดนึง อย่าเพิ่งรีบโพสต์ลงสื่อโซเชียล นำสิ่งนี้มาขอรับความคุ้มครองให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยโพสต์ลงสื่อโซเชียลทีหลังก็ยังได้นะคะ